วิตามินต่างจากอาหารเสริมอย่างไร ส่งผลต่อไตหรือไม่ หมอดาวมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจังวังกรค่ะ หมอเป็นแพทย์เฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ และยังเป็นแพทย์วิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ หรือว่า Anti-Aging and Regenerative Medicine นะคะ มีคำถามจากทางบ้าน จริงๆคำถามนี้ทางบ้านจริงๆค่ะ ก็คือคุณลุงของหมอ พิมพ์ถามมาในไลน์เลยค่ะว่าเนี่ย วิตามินเนี่ยมีความต่างจากอาหารเสริมอย่างไรนะคะ และส่งผลต่อไตหรือไม่ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ อยากให้ทุกท่านแยกอย่างนี้ก่อนค่ะว่า วิตามินคือกลุ่มกลุ่มหนึ่ง อาหารเสริมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคือกลุ่มกลุ่มหนึ่ง และยาคือกลุ่มกลุ่มหนึ่ง มันจะมีประโยคค่ะ ประโยคคลาสสิกนั้นก็คือว่า จงกินอาหารให้เป็นยา และอย่ากินยาให้เป็นอาหาร แยกแยะนะคะจงกินอาหารให้เป็นยา ความหมายก็คือว่าต้องเป็นอาหารที่มีคุณภาพและปริมาณที่เหมาะสม กินให้หลากหลายเพื่อให้เสมือนเป็นยาดูแลร่างกายเรา คราวนี้กลับมาที่ว่าอาหารนั้นนั่นหมายถึงจะต้องมีสารอาหารที่ครบ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน กลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะคะ โปรตีนก็คือมาจากเนื้อสัตว์ มาจากไข่ มาจากปลาหลายๆท่านรู้จัก คาร์โบไฮเดรต ข้าวแป้ง เส้นก๋วยเตี๋ยว ทุกท่านรู้จัก แต่จริงๆแล้วเนี่ย ปัจจุบันจะมีเรื่องของคาร์โบไฮเดรตต้องเป็นเชิงซ้อน ก็คืออย่างเช่นข้าวกล้อง ข้าวที่ไม่ขัดสีนะคะ จะไม่ใช่น้ำตาลที่แปรรูปแล้ว น้ำตาลทราย หรือว่าเป็นขนมหวานไม่ใช่แบบนั้น แล้วก็จะมีกลุ่มไขมัน ซึ่งถ้าไขมันต้องลงลึกลงไปเป็นไขมันชนิดดี ก็คืออย่างเช่นโอเมก้า 3 โอเมก้า 3 มีเรื่องของ EPA DHA ที่สัดส่วนที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังมีของแร่ธาตุ มิเนอรัล แร่ธาตุ เช่น แร่ธาตุสังกะสี แร่ธาตุเหล็ก แร่ธาตุแคลเซียม และมากลุ่มวิตามิน วิตามินก็จะมี A D E K ละลายในไขมัน แล้วก็วิตามิน B วิตามิน C อันนี้เป็นต้นก็คือละลายในน้ำนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือน้ำเปล่า สารน้ำ คราวนี้กลับมาที่ว่านี่คืออาหารก็คือสารอาหารต้องกิน ขอโทษค่ะ ต้องกินให้หลากหลายนะคะ แล้วก็กินให้มีคุณภาพและปริมาณที่เหมาะสมเพื่อให้เสมือนเป็นยา กลับมาที่ว่าคอนเซปต์อย่ากินยาให้เป็นอาหาร หมายถึงว่าอย่าไปกินยาพร่ำเพรื่อ ยาลดนู่น ยาปรับนี่ แต่กลับมาปัจจุบัน เราเอาแบบแฟร์ๆนะคะ ก็คือว่าถ้าหากคุณเป็นโรคมีความจำเป็นต้องกินยา เช่นคุณไม่สามารถที่จะควบคุมไขมันในเลือดได้จริงๆ โดยการออกกำลังกายแล้ว โดยการคุมอาหารก็แล้ว การรับประทานยาย่อมได้ประโยชน์มากกว่าโทษ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีการมอนิเตอร์หรือตรวจการทำงานของตับไต คราวนี้กลับมาที่ว่าถ้าอาหารที่คุณรับประทานนั้น มันไม่สามารถที่จะได้คุณภาพและปริมาณที่เหมาะสม ทางเลือกหนึ่งคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วิตามินเป็นเหมือนตะกร้าเล็กๆที่อยู่ในตะกร้าใหญ่ๆของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ วิตามินในทางตำรับตำราของแพทย์เนี่ย เวลาที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยจะขึ้นว่าเป็นยา เพราะวิตามินรากศัพท์ก็คือมาจากว่าสิ่งที่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับ โอเคไหมคะ แต่เมื่อมาอยู่ในเรื่องของกฎหมาย ในเรื่องของการจัดจำหน่ายก็จะเป็นว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นตะกร้าใบใหญ่ๆ วิตามินเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ อย่างเช่นคุณซื้อวิตามินซีมากิน แร่ธาตุเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นอกจากนี้แล้วยังมีอื่นๆใดๆที่ถูกจัดเอาไว้ เช่นโปรไบโอติก จุลินทรีย์ชนิดดี อยู่จัดอยู่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เห็ดหลินจือ ถั่งเช่า สารสกัดต่างๆ ถูกจัดอยู่ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ดังนั้นถ้าคุณจะกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร คุณก็ต้องไปดูอีกว่า อาหารที่คุณรับประทานมีแนวโน้มว่าจะขาดอะไร ถ้าคุณขาดโปรตีน คุณแน่ใจว่าคุณไม่สามารถได้รับจากอาหารที่เป็นอาหารธรรมชาติได้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลุ่มโปรตีนก็เป็นทางเลือกหนึ่งของคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกเลยค่ะว่ามันต้องมาดูเจ้าเจ้าโดยรวมค่ะว่าการทำงานของตับของไตแรกเริ่มคุณเป็นยังไง คุณรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดไหน กินเหมาะสมหรือไม่ อย่างเช่นถ้าคุณกินโปรตีนมากเกินไปก็มีผลต่อไตเป็นต้น สรุปให้นะคะภายใน 5 นาทีค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคุณหมอพริตตี้ หมอดาวแพทย์หญิงชดาจังวังกรค่ะ